สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ คลิปนี้พามาชมบรรยากาศ เทศกาลงานแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นวันที่สอง สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งานก็เริ่มมาตั้งแต่เช้านะครับ ก็อาจจะมาสายหน่อยนะครับ วันนี้ก็ มาเข้าทางด้านห้างอุบลพลาซ่านะครับ เพราะว่า ผู้คน มากมายนะครับ โอกาสที่จะ ไปดูที่จุดเริ่มต้นนะครับ ของการแสดงก็คือที่บริเวณ ปรำพิธีนะครับหน้า ศาลากลางจังหวัด อุบลราชธานีครับศาลากลางหลังเก่านะครับ ก็ ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ก็จะพยายามไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ตอนนี้ก็ชมภาพบรรยากาศของผู้คนที่เข้ามาเที่ยวชมขบวนแห่ต้นเทียนของจังหวัดอุบลนะครับ
ติดตามด้วยขบวนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เข้าพรรษาที่อุบลออกพรรษาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นการเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่วิถีไทยวิถีพุทธ
เราชาวจังหวัดอุบลราชธานีและนักท่องเที่ยวครับปรบมือดังๆปรบมือต้อนรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับ
Please welcome the next procession from Surat Thani Province.
โอ้พี่น้องครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ฟ้อนคือบ้านเฮาอยู่ได้นี่ เออบ้านเฮาฟ้อนใส่กองยาว เออ
นอกจากนี้นะคะ ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีนางลากนางรำกว่าร้อยชุดนำศิลปะการแสดงทางใต้มาร่วมโชว์นะคะ ชุดที่หนึ่งกินรีเทวีศรีสุราษฎร์นาคกราย ชุดที่สองสาวปักใต้ชวนเที่ยวแดนดินถิ่นลุ่มแม่น้ำตาปี ชุดที่สามนางลากเชือกสองเส้นรวมแรงศรัทธาค่ะ
This parade are the show named Kinnari Thevi Sri Surat Nakrai that show about the unique art and beautiful of art and dancing of the Southern.
The second show is สาวปักใต้ชวนเที่ยวแดนถิ่นลุ่มน้ำแม่แม่น้ำตาปี expressing the invite of tourists to travel the beautiful and amazing places of Southern. And the last show called นางลากเชือกสองเส้นรวมแรงศรัทธา This show about their faith through throwing the ropes of the bark.
ครับพี่น้องครับปรบมือสวดๆต้อนรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่งครับนำทีมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ท่านวิชวุฒิจินโตนะคะท่านอรสาจินโตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณสมชัยเสมณีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีสามสิบคนนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะท่านพงศักดิ์จ่าแก้วคุณการศินีโอภารังโอภาสรังสรรค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย ซึ่งจากการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวร่วมกันระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอุบลราชธานีภายใต้แนวคิดเข้าพรรษาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีออกพรรษาเที่ยวงานชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
According to the cooperation between Surat Thani Province and Ubon Ratchathani Province, they have agreement of cultural exchange for promote a good cultures of the southern and the northeastern.
ครับเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ครับ จุดของเขาเป็นจุดที่สองนะครับ นี่เป็นขบวน
และในปีนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำเรือพนมพระทางบกจากวัดอุทยารามหรือวัดโด เรือพนมพระทางบกขนาดเล็กรางวัลชมเชยในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมาร่วมใน ขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
So there is the show of Phnom Phra Bak today, and then there will be show of candle procession in Surat Thani province at the end of Buddha Lent time in October twenty twenty-three. The following parade, you will see the Phanom Phra Bark from Surat Thani province.
ครับตอนนี้เป็นขบวนเรือเป็นขบวนเรือพนมพระนะครับ มีขบวนกินรีเทวีศรีสุราษฎร์ นาดกรายละกาสาวปักไต่ส่วนเทียว ดินแดนทินลุ่มแม่น้ำตาปีละ มีนางลาก เชือกสองเส้นร่วมแรงศรัทธานะครับ
สำหรับรายละเอียดในเรือพนมพระนั้นนะคะ ส่วนหน้าหัวเรือเชิดขึ้นด้วยเทวฤาษีนารอด ด้านบนท้าววิรูปักษ์ราชาแห่งนาคา ประทานพร ตามด้วยมณฑปยกป้าย วัดเทวันคุ้มกันทั้งซ้ายขวา พระฤาษีกัสสปะ ทรงนาคาเปิดโลกทั้งสามหน้าบุษบกที่ประทับองค์ ส่วนกลางนะคะเป็นบุษบกหน้าย่อ ฐานล่างหน้ากระดานแบ่งสิงท้องไม้บัวคว่ำบัวหงายขึ้นลายด้วยขี้เลื่อย ส่วนหลังองค์ราหูรวมร่างพระเกศปกปักรักษานางอัปสราทั้งซ้ายขวาถวายพัด ทั้งเท้านาคเยนเจ้าบาดาลเสด็จมา และยักษาชูกลองสะบัดชัย สำหรับขบวนที่มาร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานอกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียง หรือเมื่อก่อนเราเป็นบ้านเดียวกัน ก็คือจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ กับประเพณียักษ์คุค่ะ
ครับพี่น้องบ่เคยเห็นยักษ์คูครับพี่น้องบ่เคยได้เห็นยักษ์ถ้าเบิ่งยักษ์นะครับเด้อ ผู้ทุกคนมาเห็นดูอยู่ว่าท่านยักษ์ตัวหนึ่งอยู่เฮือนเป็นตะยานตะยานเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ยักษ์คูจากจังหวัดอำนาจเจริญครับหลังจากที่เบิง เบิงขบวนเรือพนมพระจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วมาเบิงขบวนยักษ์คุจากจังหวัดอำนาจเจริญครับอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญครับเบิงยักษ์คูเด้อพี่น้องเด้อ
Ladies and gentlemen, please welcome the procession from Chanuman District, Amnat Charoen Province. Yaku Procession is only festival in the world that has includes from the culture and belief. In the former time, there was a great giant named Thammakup who has duty to protect the land from disasters and Buddhism. They believe that the small ponds in the village are the knee priest when the knelt to worship to the Lord Buddha relics in Savannakhet, Laos.